เดือด คีธ เธอร์แมน ยอร์เดนิส อูกัส โดยล่าสุดนั้นได้มีการเปิดโต๊ะเจรจากันแล้วสำหรับไฟชิงแชมป์เฉพาะกาลรุ่นเวลเทอร์เวทของ WBC ระหว่างคีธ เธอร์แมน อดีตแชมป์โลกรุ่นเวลเทอร์เวทหลายสถาบัน กับทางยอร์เดนิส อูกัส อดีตซุปเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่นเวลเทอร์เวท ซึ่งไฟต์นี้คาดว่าจะชกกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้สำหรับทางยอร์เดนิส อูกัสไม่ได้ขึ้นชกกับใครอีกเลย นับตั้งแต่ถูกสเปนจูเนียร์ปิดเกมในยกที่ 10 เมื่อเดือนเมษายนปีก่อน จนต้องเสียตำแหน่งซูเปอร์แชมป์โลกของ WBA ไป โดยตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมาอูกัสมีผลงานขึ้นชกเพียง 3 ไฟเท่านั้น ส่วนทางคีธ เธอร์แมน หลังจากแพ้คะแนนให้กับแมนนี่ปาเกียวในปี 2019 คีธ เธอร์แมนก็มีโอกาสได้ขึ้นชกเพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้น คือไฟที่เขาเอาชนะคะแนนมาริโอบาริออสเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อนนั่นเอง